มันจะมีประเภทนี้ด้วยนะ คือเข้าใจว่าเราเป็นตัวของตัวเอง เราเป็นตัวของตัวเอง แต่ความเป็นตัวของตัวเราอะค่ะ เราไม่แคร์ใครเลย แล้วเราก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นการเคารพตัวเอง เช่น ไปสายตลอด ไม่แคร์ ใครจะมองยังไงก็เรื่องของฉัน หรือวิตกเรื่องเล็กน้อยๆมากเกินไป เครียดมากเกินไปเงี้ย แล้วก็มองว่าใครจะมาตัดสินยังไงเรื่องของฉัน แล้วมันไปสร้างกรรมอะ เวลาเราไปอยู่ที่ไหนเราจะสังเกตว่าใครก็จะไม่ชอบเราตลอดอะ แล้วเราก็บอกว่าไม่ก็ฉันเป็นตัวของฉันอย่างนี้ ใครจะไม่ชอบฉันก็เรื่องของเธอ ฉันจะเป็นของฉันอย่างนี้ ฉันจะเป็นคนถามตรงๆ ฉันจะเป็นคนพูดเยอะๆแบบนี้ ฉันจะเป็นคนมาสายตลอดเวลา เราก็บอกกับตัวเองว่าไม่ ฉันไม่แคร์ มันเป็นตัวของฉัน เรากำลังอยู่ในโหมดอีโก้ เราไม่ได้อยู่ในโหมดผู้รู้ เราไม่ได้อยู่ในโหมดเคารพตัวเองค่ะ แต่เรากำลังโดนอัตตา เรากำลังโดนอารมณ์โง่หลอกเราอยู่ ดังนั้นหน้าที่เราคือต้องปรับตัวนะคะ ปรับตัวให้อยู่ร่วมกับผู้คนผู้อื่นได้ปกติ โดยที่ตัวเราไม่ไปสร้างทุกข์ให้ใครอ่ะ เข้าใจไหมในเรื่องพื้นฐาน ในเรื่องพื้นฐานนะคะ ง่ายๆเลย เราอยู่ที่ไหนเราก็จะไม่สร้างความขุ่นหมองให้กับใคร แต่ถ้าตัวเรามีอีโก้สูงมาก ไม่เคารพใครเลยอ่ะ เราไปอยู่กับกลุ่มเพื่อน เราไปอยู่กับใคร เราเปลี่ยนสถานการณ์ไป เปลี่ยนผู้คนไป เราก็จะพบเจอกับความรู้สึกขัดแย้ง ซึ่งมันไม่ดีกับตัวเรา เราก็ไม่ดีกับใครด้วย ใช่ไหม เราอย่าไปสร้างความขัดแย้งให้ใครเลย ในความเป็นตัวของตัวเราจนไม่แคร์ใคร อันนี้คนละเรื่องนะคะ